สวัสดีครับ ผมอาร์ตยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง art_woek นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับแบรนด์ labrador ซึ่ง หลายๆคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละ เพราะว่าแบรนด์เขาก็มีชื่อเสียงพอสมควร ตัวผมเองเนี่ยก็ใช้สินค้าจาก labrador อยู่แล้ว 3 ชิ้น ก็คือมีสายสะพายกล้อง 2 อัน แล้วก็กระเป๋าสะพายข้าง labrador White Back Size S อีกใบหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นชิ้นที่ 4 ที่ผมซื้อจาก labrador ตัวที่ผมใช้มาสักพักแล้วเนี่ย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวให้ดูกัน แต่วันนี้เรามาเริ่มกันที่ Money Clip Wallet ก่อน ก่อนอื่นผมให้ดูของแถมก่อนนะฮะ ผมสั่งออนไลน์มาแล้วก็เขามีเป็นสายคล้องหูฟังแถมมาให้ด้วยนะครับ น่ารักน่ารักแบบนี้ ทำจากหนังชิ้นเดียวแบบนี้นะฮะ ด้านหลังก็มีการ finish ด้านหนังกลับให้เรียบ ใช้งานประมาณนี้ แบรนด์นี้เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่มีความ จริงจังในเรื่องของ การรักโลก การดูแลสิ่งแวดล้อมความยั่งยืนมากๆนะฮะ สังเกตว่า packaging ของเขาเนี่ย มันก็จะเป็น packaging ที่ ทำมาจากกระดาษ มีให้ป้ายแบบนี้นะฮะ มาบอกว่าเนี่ย เป็นวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้ แล้วก็ ด้านใน ใต้กระเป๋าตรงนี้ก็เป็นกระดาษนะครับ ตัวของแถมเอง packaging ตัวห้อยของเขาเนี่ยก็เป็นกระดาษเช่นกัน มาเริ่มกันดีกว่าครับ Money Clip Wallet คืออะไร Money Clip Wallet เป็นการรวมร่างของสิ่งที่เรียกว่า Wallet ก็คือกระเป๋าตังค์กับสิ่งที่เรียกว่า Money Clip ตัวนี้ด้านในนะฮะ Money Clip เนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์แยกของตัวเองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโดยปกติเขาจะดีไซน์ให้มันมีความหนากว่านี้หน่อยนะ ก็คือเอาไว้หนีบธนบัตรนั่นแหละ บางคนก็พกแต่ธนบัตร หรือว่าอาจจะพก Money Clip แล้วก็พก Card Holder แยกกัน ก็ไปเลือกใช้แบบนั้นนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้ธนบัตรสักเท่าไหร่ ก็คือ จะมีติดๆเอาไว้สักใบ2ใบเอาไว้ใช้ตอนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถโอนเงินได้ หรือว่าไม่สามารถใช้บัตรเครดิตได้ ก็จะต้องใช้เงินสดแทน ก็จะมีสำรองเอาไว้ที่นี่นะฮะ ตัวกระเป๋าตังค์ โดยปกติ มันจะเป็น เปิดออกมาเนี่ยมันจะมีหนังอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีซองใส่บัตรเรียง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 กันนึกออกไหมฮะ ก็คือด้านบน จะเป็นช่องที่เอาไว้ให้เราใส่ธนบัตรเข้าไปเก็บ เพราะฉะนั้นเนี่ย wallet ธรรมดามันจะมีความหนา จากการที่มันมี layer เยอะแยะเต็มไปหมดเพื่อแยกเก็บแบงก์เก็บบัตร เก็บนู่นเก็บนี่ แต่ว่า ตัว Money Clip Wallet เนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อให้มันมีความบางมากที่สุด เวลาที่เราต้องพกพามันในกระเป๋ากางเกงเนี่ยมันก็จะทำให้กระเป๋ากางเกงมันดูไม่ตุงจนน่าเกลียดนะครับ แน่นอนว่าถ้าเรามีกระเป๋าถือ ถ้าเรามีกระเป๋าสะพาย การโยนกระเป๋าตังค์ไปเก็บเอาไว้ในกระเป๋าถือหรือกระเป๋าสะพายเนี่ย ก็เป็นความคิดที่ดีกว่าอยู่แล้วแหละ แต่ว่าในบางครั้งถ้าเราขี้เกียจการที่เรามีกระเป๋าบางๆ สักใบหนึ่งเอาไว้ ใช้พกในกระเป๋ากางเกงเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีนะครับ หนังที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นหนังฟอกฝาด ซึ่งมีการ aging ตามการใช้งานของเรานะครับ ยิ่งใช้ไปมันก็จะยิ่งเข้มขึ้น แต่ว่าตัวหนังฟอกฝาดเนี่ยมันจะมีความแข็งกระด้างนะครับ ด้านในก็จะมีหนังเป็น lining อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งไอ้หนังตัวเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าเขา ฟอกแบบ ฟอกฝาดหรือว่าฟอกโครมนะครับ แต่เดาว่าน่าจะเป็นฟอกโครม คือหนังมันจะมี chrome tan กับ waste tan เดี๋ยวผมทำคลิปอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่เอาเป็นว่า หนัง waste tan เนี่ยมันจะสามารถสีเข้มขึ้นได้ แล้วก็มีความแข็งกระด้างมากกว่า ส่วน ตัว chrome tan ที่ผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้ใช่ chrome tan หรือเปล่า แต่ว่าตัว chrome tan เนี่ย มันจะมีความอ่อนนุ่มมากกว่า แล้วก็ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนสีไปตามการใช้งานของเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเลือกใช้ chrome tan เป็น lining เพื่อทำให้กระเป๋าเนี่ยมีความหนาแต่ว่าไม่แข็งกระด้าง ผมว่าก็เป็นทางเลือกที่ฉลาดดีนะครับ ตัวหนังด้านนอก ไม่ได้มีความหนามากสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็น top grain ที่หั่น split ด้านล่างออกไป หรือไม่ก็เป็น genuine leather genuine leather แปลตรงๆ มันแปลว่าหนังแท้นะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วในวงการหนังเนี่ยคำว่า genuine leather มันจะเป็น ชื่อเฉพาะที่เอาไว้เรียกชั้นชั้นหนึ่งของหนัง ซึ่งอยู่ลึกลงไปหน่อย เดี๋ยวทำคลิปแยกอธิบายรวมไปพร้อม chrome tan waste tan เลยแล้วกัน ซึ่งความที่เขาใช้หนังที่มีความบางแบบนี้ มันก็จะช่วยส่งเสริมกับวัตถุประสงค์ในการใช้งาน Money Clip Wallet ก็คือ เพื่อความบางในการพกพา การประกอบของกระเป๋าใบนี้ก็คือมินิมอลสุดๆเลย ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ อันนี้หนังด้านนอก แล้ว อันนี้เป็นหนังด้านใน หนังทั้งหมดที่เขาใช้ประกอบกระเป๋าใบนี้ขึ้นมา มีทั้งหมดเพียง 4 ชิ้นเท่านั้น ชิ้นแรกชิ้นที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ชิ้นด้านนอกนี้ซึ่งพับสันทบ เข้าไปเพื่อทำเป็นช่องใส่บัตรด้านในด้วยฝั่งละซอง ชิ้นที่ 2 ใหญ่รองลงมาก็คือชิ้นหนัง lining ด้านในนี้นะครับ ที่เป็นสีเขียวๆหรือสี เทาๆตุนๆในเนี้ยนะฮะ ชิ้นที่ 3 และ 4 ก็คือเป็นซองใส่การ์ดด้านในนี้นะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีการประทับ ตายี่ห้อ labrador ตรงนี้เล็กๆนะฮะ ความเท่ของ labrador ก็คือเวลาที่เราเห็นสินค้าของเขาโดยที่ไม่ได้เห็นตราสินค้าเลยเนี่ย เราก็แทบจะเดาได้เลยว่าอันเนี้ยเป็นสินค้าของ labrador นะ คือมีดีไซน์ที่เรียบง่ายนะฮะ ตัวขอบหนังเนี่ยก็ไม่มีการตกแต่งอะไรเลยนะฮะ เป็นหนังแบบ พับเย็บมาแบบดิบๆอย่างนี้เลยนะฮะ มีการ ทำตรงนี้เป็นหยักๆนิดนึง เป็นดีไซน์นะฮะ อะไรที่เราสามารถที่จะเห็นตัว Product แล้วรู้แบรนด์ได้เลยเนี่ย โดยที่ไม่ต้องทำเป็นตาสินค้าใหญ่ๆนะครับ พวกนั้นเนี่ยผมจะชอบมากเลย การใช้งานก็ไม่ผิดหวังนะครับ ความมินิมอลในการดีไซน์ของเขา แล้วก็ความง่ายของฟังก์ชันต่างๆในกระเป๋าเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมาก บางคนอาจจะคิดว่าตัวคลิปเนี่ยจะต้องเปิดอ้าออกมาทุกครั้งที่ เราอยากจะใส่ธนบัตรเข้าไปเก็บหรือเปล่า จริงๆไม่ต้องนะฮะ เราปิดมันเอาไว้อย่างนี้แหละ เวลาที่เราจะเก็บธนบัตรเนี่ยเราก็เอามันมาแล้วเราก็ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ไม่ลื่นไม่หลุดนะฮะ แล้วเวลาจะใช้ก็หยิบออกมาใช้ โดยที่ไม่ต้องเปิด ตัวคลิปออกมา ใช้ง่ายมากๆเลย แล้วก็ดูไม่เอิกเกริกเท่า money clip นะครับ เพราะว่าตัว money clip เนี่ยมันก็จะเป็นคลิปแล้วก็หนีบธนบัตรเอาไว้ แล้วก็ไม่มีอะไรปิดเลย แต่ว่าตัว money clip wallet เนี่ยก็คือ เวลาเราเก็บธนบัตรปุ๊บ แล้วเราพับเนี่ย มันก็จะดู ไม่เอิกเกริกเกินไปนะฮะ พกธนบัตรอะไรบ้างก็ไม่มีคนเห็นง่ายๆ เวลาที่เราหยิบออกมาใช้ ที่ผมบอกว่าหนังบางๆเนี่ยดีแล้ว เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมเอา money clip wallet อีกตัวหนึ่งที่ผมเคยซื้อมาเนี่ยเอามาให้ดู นี่ ตัวนี้ หนังสังเกตนะฮะ หนาปึกเลยแล้วก็ เขาก็จะเย็บ คือมีชั้นด้านนอก แล้วก็ ชั้นด้านในเนี่ยก็จะมีการหั่นเอามาทำซองใส่บัตร ฝั่งละ3ซอง ซึ่งด้วยความที่หนังมันหนามากเนี่ย เวลาเราเสียบบัตรเข้าไปปุ๊บมันก็จะตึงออกมาอย่างนี้ พอเสียบเข้าไปอีกใบหนึ่งปุ๊บมันก็จะยิ่งตึงแบบ ล้นกันออกมา ผมซื้อใบนี้มาก่อนที่จะซื้อตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยไม่เคยได้ใช้เลย เพราะว่า ตอนที่ไปเลือกซื้อเนี่ยชอบที่หนังมันหนา แต่ว่าลืมคิดไปว่า เราอยากได้ความบางจาก Money Clip Wallet พอซื้อมาปุ๊บมันเลยไม่ตอบโจทย์เลย ก็เลยต้อง มาจบที่ตัวนี้ฮะ มันจะให้ความบางได้แบบจริงๆอ่ะ ไม่ใช่เป็นแบบ money clip wallet ที่หนาปึกแบบนั้นนะครับ ไม่มีประโยชน์ ตัวนี้ก็ถูกใจเลยฮะ เวลาใส่เข้าไปในกระเป๋ากางเกง หรือว่าใส่เข้าไปในแจ็คเก็ตเนี่ย มันก็จะไม่ตุงจนน่าเกลียด ผมเนี่ยเป็นคนชอบเครื่องหนัง ก็เลยมีความถูกใจในแบรนด์ labrador พอสมควร เพราะว่าตัวแบรนด์ labrador เนี่ยมันเหมือนกับเราได้ appreciate ในความเป็นหนังของมันจริงๆ มันจะไม่ได้มีการดีไซน์ที่หวือหวาอะไรมาก แล้วก็ไม่ได้มีพวกฮาร์ดแวร์ที่วิบวับมาแย่งซีนหนังของเราไป เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแบบผมเหมือนกันเนี่ย แล้วยังไม่รู้จักแบรนด์นี้ผมอยากให้ไปดู Product หลายๆตัวของแบรนด์ labrador นะครับ เข้าไปที่ Facebook labrador ได้เลย ก็ฝากเอาไว้เท่านี้แหละครับ แบรนด์ labrador นะฮะ ช่วยทุกคนอัพลุคแบบมินิมอลได้แน่นอนฮะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ